มาเช็คดวงหมอดูแม่นๆค่ะ กันทรลักษ์เนาะ
กันทรวิชัยค่ะ
กันทรวิชัย
ค่ะกันทรวิชัยมหาสารคามค่ะ
จังหวัดมหาสารคาม ค่ะ หมอดูแม่นๆ
สวัสดีค่ะ
<laughs>
อันนี้ก็คือแนะนำตัวนิดนึงนะคะ เหมียวไพ่เทวะนะคะ ก็คือไพ่นี่ก็คือเราจะดูด้วยพลังจิตในเรื่องของการดูดวงของเราจะดูด้วยพลังจิต ซึ่งก็คือถ้าไปดูที่อื่นเขาอาจจะมีกรณีของการ เขาเรียกว่าเสี่ยงไพ่ทำนายไพ่แต่ละคำถามคุณจะถามอะไรคุณจะต้องคือหยิบไพ่อะไรเนี่ย แต่ของเรานะคะเป็นการดูด้วยพลังจิตนะคะไพ่เทวะพยากรณ์เหมียวหมอดู รับดูดวงทั่วโลกนะคะคำว่ารับดูดวงทั่วโลกก็คือดูทางไกลทางโทรศัพท์ดูได้หมดนะคะ หรือจะมาที่อาสมเหมียวหมอดูก็คือยินดี ตอนนี้สิ่งที่ทำเกี่ยวกับในเรื่องของคลื่น ในเรื่องของก็คือเขาเรียกว่าอินเทอร์เน็ต
ค่ะ
อะไรก็ตามนะคะ จะมีสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นคือกรกฎาเป็นต้นไป ตอนนี้ถามว่ามันดีไหมก็คือดีแต่มันจะดีมากขึ้นกว่านี้
ค่ะ
กรกฎาก็คือ เมษา
พฤษภา
พฤษภามิถุนากรกฎานะคะ
กรกฎา รออีก 4 เดือน
ก็คือหลังจาก3เดือนนี้ไปเดือนที่4กรกฎานี่ค่ะ คือความสำเร็จนะคะ
ค่ะ อืม
ซึ่งเขาบอกว่าก็คือจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็คืออาจจะมีการได้เปิดโครงการใหม่ได้งานใหม่ หรือว่าคือไอเดียใหม่ หรือว่าโปรเจกต์ใหม่ที่จะเข้ามาด้วย
ค่ะ
นะคะ
อ๋อ
นั่นแหละก็คือบางครั้งนะคะ เราไม่เชื่อมั่น กับศักยภาพของตัวเอง
อืม
ไหวไหมนะได้ไหมนะ คือเหมือนกับว่าฟ้าครึ้มทางโน้น ยังไม่ตกเลยฝนคิดไปแล้วจินตนาการไปแล้วเฮ้ยถ้ามันตกทำไงแย่เลยผ้ายังไม่เก็บนู่นนี่นั่นอะไรคือเป็นคนที่ค่อนข้างคิดเยอะ ซึ่งการซ้อมคิดหรือว่าคิดล่วงหน้า เขาเรียกว่าก็คือไปคิดล่วงหน้ากับสิ่งที่ยังไม่เกิด มันจะ drop คุณภาพของเราเองลง หนูก็คือสรุปว่าหนูมีความสามารถนี่นะคะไพ่ที่บ่งบอกว่าความสามารถ นี่ก็คือความสามารถเฉพาะตัวนะคะ สามารถแปลเป็นเงินเป็นทรัพย์ได้ โดยก็คือนี่ก็คือการใช้ในเรื่องของอินเทอร์เน็ต หรือว่าทางแบบว่าคือทางคลื่นทางโทรศัพท์ทางอินเทอร์เน็ตพวกนี้ แต่ถ้าพูดถึงว่า <coughs> ในงานของเรานะคะ งานของเรามันจะมีการเปลี่ยนแปลง ที่ดีขึ้น ก็คือกรกฎาเป็นต้นไป ใน10วันนี้จะพุ่งพรวดขึ้นมา
อืม
อันนี้คอยดูนะ นั่นแหละ แต่ทีนี้ มันมีนัยยะแต่ ให้หนูสะสมบุญของหนูไว้
ค่ะ
สวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำนี่คือการสะสมบุญ นี่เห็นไหมว่าไพ่เจ็ดโพแดงหัวใจก็คือ จะมีการปฏิวัติสิ่งใหม่ๆที่ดีในชีวิตเกิดขึ้นคือกรกฎาเป็นต้นไป
อืม
<coughs>